นี่ครับ กรองของรุ่น 40 เนาะ กรองตัวนี้ อันนี้ที่มันบุ๋มบ่แม่นว่าผมมันเอาน็อตหกเหลี่ยมยัดเข้าไปเนาะ มันบุ๋มเพราะว่ามันตัน ผมแกะเศษมันออก เศษมันเต็มเลย เศษขี้เหล็กมึง อันนี้ผมแกะออกเลย เนี่ย เศษมันเต็มบาน มันอัดแล้วมันดูดแฮงครับ จนบุ๋มเข้าไป มีฮอยขาดนิดนึง น่าจะได้เปลี่ยน สาเหตุก็ผานดันหน้าเนาะ ยกขึ้นน่ะ ขึ้นช้า ลางเทื่อก็ขึ้นเร็วปกติ ลางเทื่อขึ้นช้า ส่วนมากจะขึ้นช้า แต่ว่าตอนวางปกติเนาะ เปลี่ยนกรอง กรองไฮแล้วก็บ่เซา ก็เลยเขยเบิ่งครับ เป็นมาแต่โดนแล้วล่ะ เป็นใช้งานมาเลยมา 2-3 พันชั่วโมง เลยมาแกะเบิ่ง จนมันบุ๋มเข้าไป โอ้ เศษมัน พู้นน่ะ มีแต่เศษขี้เหล็กแบบเต็มนี่เลยครับ มันขึ้นช้าแฮงแล้วผมก็เลยแกะเบิ่ง โอ้ ของรุ่น 40 แรงเนาะ 50 ก็น่าจะอยู่ฝั่งนี้เด้ เห็นบ่ เศษขี้เหล็ก ผมแกะถิ่มบักหลาย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ลืม เลยมากดถ่ายทีหลัง โอ้ จนมันบุ๋มเข้าไป ผมว่าผมมันขันไปตำบ่แม่นเนาะ มันนั่น มันดูดเข้าไป ขี้เหล็กมาอุด มันเลยบุ๋ม ทำความสะอาดครับมัน ล้าง